อุ้ยแม่นเจ้าเป็นอย่างนี้ลูกพี่
ฮ้อน
ฮ้อน
อืมเฮ็ดจั่งใดก็ฮ้อน
เจ้าก็เบิ่งแล้วแม่นี่หลังคาสังกะสีไผพาเจ้ามานอนอยู่นี่
โอ้แม่นแล้วเนาะ
พูน กระท่อมพุ่นมุงจากมุงฟางไว้พุ่นยังเย็น
แม่นอยู่ฉันก็มือ ไป โอ้ย
โอ้ เป็นอย่างอีแล้วนี่
ยังฮ้อนอยู่ตามเลย
ยังฮ้อนอีกอยู่
เออ
โอ้ คนมีอีกมองนึง เย็นแน่นอน
มึงไหน เย็นแน่นอน
เออ
ไปสัน
โอ้
ตาม
เป็นได้
โอ้ย โอ้ย หน้ากูไหม้หมดแล้วตาม
หน้าไหม
เออยังฮ้อนอยู่
ยังฮ้อน
เออ
มีมองเดียวนะไอ้
อยู่ไส
โรงหนังพุ่นแล้ว
โรงหนัง
แมน
มึงจะไปเบิ่งหนังเรื่องหยัง
ภูพานสะอื้น
ภูพานสะอื้น
แมน
เย็นแน่นอน
เย็นแน่นอน
เอาไป
ไป
ให้เจ้าลอยอ่องลอย
เจ้าลอยอ่อง ลองโอ้ยดีวะมันจะเย็นดีวะ โอ้โหเหม็น